สหกรณ์ม.อุบลมอบสเปรย์แอลกอฮอล์ 75% ให้กับโรงพยาบาลและชุมชน มอบถุงยังชีพแคดดี้และเจ้าหน้าที่ประจำสนามกอล์ฟมณฑลทหารบกที่ 22 ชุมชนวัดสารพัดนึกมอบหน้ากากอนามัยเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาด ชุมชนคลองคำนางรวยนำร่องทำเครื่องปั๊มแอลกอฮอล์แบบอัตโนมัติ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี New MG Extender กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่ง สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ สหกรณ์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มอบสเปรย์แอลกอฮอล์ 75% ให้กับโรงพยาบาลและชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ป้องกันเชื้อโควิด -19 สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจำกัด โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อุทัย อันพิมพ์ ประธานกรรมการ นำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ ส่งมอบสเปรย์แอลกอฮอล์ 75% ให้กับโรงพยาบาลวารินชำราบ โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์สมชัยโชคพัฒนาพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวารินชำราบ ให้เกียรติรับมอบจำนวน 200 ขวด เพื่อนำไปใช้งานสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาล และผู้ใช้บริการในโรงพยาบาล เพื่อป้องกันแบคทีเรียเชื้อไวรัสโควิด -19 นอกจากนี้ยังส่งมอบให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัววัด และที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านสีไข่ออก อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อุทัย อันพิมพ์ ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจำกัดเปิดเผยว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 แพร่ระบาดในวงกว้างทั่วประเทศ ภาครัฐได้กำหนดมาตรการต่างๆ ลงมาช่วยเหลือและป้องกัน เฝ้าระวังอย่างเร่งด่วน ดังนั้นเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาล ตลอดจนผู้ใช้บริการในสถานพยาบาลหรือชุมชน สหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจำกัด จึงดำเนินโครงการจัดทำสเปรย์แอลกอฮอล์เพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโดยมีคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์ช่วยจิตอาสาดำเนินการตามขั้นตอนวิธีการที่ถูกต้องใช้สัดส่วนของแอลกอฮอล์ 75% บรรจุลงในขวดแก้วขนาด 30 ml ผลิตจำนวนทั้งสิ้น 600 ขวด มอบให้กับโรงพยาบาลวารินชำราบ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัววัด และที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านสีไข่ออก อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ในส่วนของสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจำกัด ซึ่งนอกจากจะส่งเสริมการออมดูแลสวัสดิการแก่สมาชิก ซึ่งปัจจุบันมีมากกว่า 1,100 คน โดยคณะกรรมการได้บริหารจัดการอย่างเป็นระบบโปร่งใสตรวจสอบได้ครอบคลุมทุกกลุ่มสมาชิก สร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกตลอดจนช่วยเหลือชุมชนและสังคมมาอย่างต่อเนื่องทุกปี สมาคมกีฬากอล์ฟจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับนักกอล์ฟจังหวัดอุบลราชธานี มอบถุงยางชีพแก่แคดดี้และเจ้าหน้าที่ประจำสนามกอล์ฟมณฑลทหารบกที่ 22 ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 ที่สนามกอล์ฟมณฑลทหารบกที่ 22 อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สมาคมกีฬากอล์ฟจังหวัดอุบลราชธานี โดยนายสิทธิชัยโคสุรัตน์ นายกสมาคมกีฬากอล์ฟจังหวัดอุบลราชธานี ได้ร่วมกับนักกอล์ฟจังหวัดอุบลราชธานี จัดกิจกรรมมอบถุงยังชีพแก่แคดดี้และเจ้าหน้าที่ประจำสนามกอล์ฟมณฑลทหารบกที่ 22 ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ทำให้ต้องปิดสนามกอล์ฟ ส่งผลให้ได้รับความเดือดร้อนด้านรายได้ สมาคมกีฬากอล์ฟจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้ร่วมกับภาคส่วนต่างๆ บริจาคเงินเพื่อจัดถุงยังชีพมอบให้แก่บรรดาแคดดี้และเจ้าหน้าที่สนามเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงภาวะโควิด โดยมีแคดดี้และเจ้าหน้าที่สนามประมาณ 150 คนเข้ารับมอบ มูลค่าถุงละพร้อมเงินจำนวน 400 บาท รวมมูลค่าถุงยังชีพและเงินช่วยเหลือคนละ 1,100 บาท โดยมีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 เป็นประธานในการมอบ และมีนายสันทัศน์จตุชัยที่ปรึกษาสมาคมกีฬากอล์ฟจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวให้โอวาทแก่บรรดาแคดดี้และเจ้าหน้าที่สนามเพื่อให้อดทนจนกว่าวิกฤตไวรัสจะผ่านพ้นไป ชุมชนวัดสารพัดนึกมอบหน้ากากอนามัยให้แก่เจ้าหน้าที่และพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ด้านการรักษาความสะอาดในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ นางโกสุมรูปช้างกรรมการชุมชนวัดสารพัดนึกพร้อมด้วยกลุ่มผู้สูงอายุและอสม.ชุมชนวัดสารพัดนึกนำหน้ากากอนามัยกว่า 100 ชิ้นมามอบให้แก่เจ้าหน้าที่และพนักงานที่ทำงานด้านการรักษาความสะอาดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุบลราชธานีโดยมีนายประชากิจตรงศิริรองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีร่วมมอบหน้ากากอนามัยและกล่าวขอบคุณพร้อมทางพบปะเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน นางโกสุมรูปช้าง อสม.ชุมชนวัดสารพัดนึกเปิดเผยว่า ตนเองและชาวบ้านในชุมชนได้จัดทำหน้ากากอนามัยจากผ้า เพื่อใช้ทดแทนหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ ซึ่งปัจจุบันหาซื้อได้ยากมาก โดยจะมีชาวบ้านในชุมชนหมุนเวียนเข้ามานั่งเย็บหน้ากากอนามัย ที่ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารขยะรีไซเคิล ทั้งนี้ตนเองเล็งเห็นว่าเจ้าหน้าที่ที่รักษาความสะอาดในชุมชน และต้องใส่หน้ากากในการปฏิบัติหน้าที่ทุกวัน จึงได้จัดทำหน้ากากอนามัยลายทหารกว่า 100 ชิ้น ซึ่งไม่เปื้อนง่ายและทำความสะอาดได้ง่าย มามอบให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อให้ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยในช่วงปฏิบัติงาน และเป็นการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกด้วย ทางนี้ปัจจุบันหน้ากากอนามัยเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญมากในการป้องกันเชื้อโรคที่อาจจะแพร่เชื้อเข้าสู่ร่างกายได้ทุกเมื่อ ขณะที่จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รณรงค์ให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงอยู่ในที่ชุมชนแออัด หลังจากที่ประชาชนตื่นตัวหันมาสวมใส่หน้ากากอนามัยมากขึ้นทำให้หน้ากากอนามัยไม่เพียงพอต่อความต้องการ ทางชุมชนจึงได้ร่วมใจทำหน้ากากอนามัยจากผ้า เพื่อใช้ทดแทนหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ ศูนย์จำหน่ายแปรรูปผลผลิตเกษตรชุมชน วิสาหกิจชุมชนคลองคำนางรวย นำร่องทำเครื่องปั๊มแอลกอฮอล์แบบอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์สู้ภัยโควิด -19 ค่ะ
วิสาหกิจ
ศูนย์จำหน่ายแปรรูปผลผลิตเกษตรชุมชน วิสาหกิจชุมชนคลองคำนางรวย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นำร่องทำเครื่องปั๊มแอลกอฮอล์แบบอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์สู้ภัยโควิด ซึ่งจะมีแผนทำซุ้มวัดอุณหภูมิประตูเปิดปิดอัตโนมัติ เพื่อเป็นการลดภาระเจ้าหน้าที่จุดคัดกรอง โดยจะทำมอบให้กับโรงพยาบาลวารินชำราบ แต่ยังขาดงบประมาณในการทำซุ้มวัดอุณหภูมิ ท่านใดต้องการร่วมสมทบทุนสามารถสนับสนุนผลิตภัณฑ์ และผลผลิตแปรรูปเกษตรจากชุมชนกว่า 70 รายการ อาทิ หมูยอ ลาบเป็ดอินทรีย์ เป็ดย่างอินทรีย์ ไข่เค็ม หมูแดดเดียว และน้ำพริกกากหมู ทั้งนี้ทางวิสาหกิจชุมชนคลองคำนางรวย จะไม่รับเงินสดแต่อย่างใด ผู้สนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจวิสาหกิจชุมชนคลองคำนางรวย หรือโทรศัพท์ 095-217-4482
สร้าง
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีขอปรับเวลาให้บริการชั่วคราวทุกวันเวลา 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นไป หรือจนกว่าจะมีการประกาศจากภาครัฐ ทั้งนี้เปิดให้บริการเฉพาะธุรกิจบางประเภทตามประกาศดังนี้ 1. ท็อปมาร์เก็ตและตลาดจริงใจ 2. ธนาคารเปิดให้บริการชั้น 3 3. ร้านขายยาและร้านขายสินค้าเบ็ดเตล็ดที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น P&F วัสัน บูธ 4. ร้านอาหารเฉพาะการจำหน่ายเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่น 5. ศูนย์บริการโทรศัพท์มือถือหรือระบบสื่อสาร 6. อื่นๆ ตามที่อาจจะมีการประกาศเพิ่มเติม นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายเทียนชัยพุทธรังสีและนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมปล่อยคาราวานทีมโฮมวันพม.ห่วงใยสู้ภัยโควิด -19 ตามโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนอุบลไม่ทิ้งกันพ้นภัยโควิด -19 ช่วยเหลือประชาชนที่ถูกเลิกจ้างว่างงานไม่มีอาชีพไม่มีรายได้เดือดร้อนจากโควิด -19 โดยจะแบ่งเป็น 5 ทีมลงเยี่ยมบ้านประชาชนที่เดือดร้อนและขอความช่วยเหลือผ่านช่องทางต่างๆและนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งนมผงซึ่งหน่วยงานภาคเอกชนและภาคประชาชนได้แก่มูลนิธิบ้านแสงสว่างมูลนิธิสามสัมพันธ์ครอบครัวศูนย์ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผู้ที่ลงทะเบียนเดินทางจากจังหวัดภูเก็ตมาจังหวัดอุบลราชธานี 146 คน จำแนกตามอำเภอ ที่ไม่ลงทะเบียนอีกไม่ทราบเท่าไหร่ ข้อมูลปกครองจังหวัดภูเก็ต จะนำมากักตัวที่บ้าน 14 วัน ชุมชนต้องช่วยกันดูแลอย่าให้ออกมาข้างนอก และข้อสำคัญคือคนเหล่านี้เป็นแค่กลุ่มเสี่ยง อาจจะไม่เป็นโรคโควิดทั้งหมดก็ได้ ตระหนักอย่าให้เขาออกมาข้างนอก แต่อย่าตระหนก เพราะเขาอาจไม่เป็นอะไร สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจำกัด โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อุทัยอันพิมพ์ ประธานกรรมการนำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ส่งมอบสเปรย์แอลกอฮอล์ 75% ให้กับโรงพยาบาลวารินชำราบ โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์สมชัยโชคพัฒนาพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวารินชำราบให้เกียรติรับมอบจำนวน 200 ขวด เพื่อนำไปใช้งานสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาล และผู้ใช้บริการในโรงพยาบาล เพื่อป้องกันแบคทีเรียเชื้อไวรัสโควิด -19 นอกจากนี้ยังส่งมอบให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัววัด และที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านสีไข่ออก อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีขอนำเสนออีกหนึ่งทางเลือกสำหรับนักศึกษาบุคลากร ข้าวแกงยูเพรส เริ่มบริการ 1 พฤษภาคมนี้ มี Delivery สามารถสั่งอาหารได้ทั้งทางโทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ 045353084 อุบลรับมอบเงินบริจาคจากทีมฟุตบอล UNFA และทีม VIP วาริน จังหวัดอุบลราชธานี นายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายคมกฤษชินชนะ พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี รับมอบเงินบริจาคจากทีมฟุตบอล UNFC และทีม VIP วาริน เพื่อสมทบทุนกองทุนสู้โควิด -19 คนอุบลไม่ทิ้งกัน โดยมีพลโทมนัสหนูวัฒนา กรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี กัปตันทีมฟุตบอลทีมชาติไทยอาวุโส และคุณชัยกร ชัยมงคลยศ ประธานชมรมฟุตบอลอาวุโสทีม VIP วารินยูไนเต็ด เป็นตัวแทนมอบเงิน ณ บริเวณโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายนิยมแสงวงศ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีสนับสนุนอุปกรณ์กดเจลแอลกอฮอล์ให้นางกมลพรคำนึงประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อไว้บริการประชาชนข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่มาติดต่อราชการสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีและศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าขณะนี้ได้มีการเพิ่มความเข้มในการตรวจคัดกรองผู้โดยสารที่ท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เนื่องจากมีการเพิ่มเที่ยวบินจากปกติวันละ 1 เที่ยวบินเป็นวันละ 4 เที่ยวบินรวมไปกับ 8 เที่ยวบินเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารเช่นการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายโดยให้ลดระดับลงที่ 37 องศาจากปกติ 37.5 องศาหากตรวจพบมีไข้เจ้าหน้าที่จะพิจารณาสอบสวนโรคและมาตรการตรวจเข้มของผู้โดยสารอาจทำให้ไม่ได้รับความสะดวกเหมือนการเดินทางปกติจึงเป็นการตรวจคัดกรองที่เข้มงวดสำหรับผู้ที่เดินทางข้ามจังหวัดและผู้ที่เดินทางมายังจังหวัดอุบลราชธานี หลังจากที่ภูเก็ตคลายน็อกดาวน์เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมประชาชนจำนวนมากเดินทางจากภูเก็ตกลับภูมิลำเนาสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีมีผู้แจ้งความประสงค์กลับภูมิลำเนาล็อตแรกจำนวน 240 คน โดยทางจังหวัดเน้นย้ำกับนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกแห่งให้เพิ่มมาตรการเข้มงวดสำหรับชาวอุบลที่มาจากภูเก็ตต้องกักกันตนเองสังเกตอาการอยู่ที่บ้าน 14 วันและรายงานตัวต่อพนักงานควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดต่อไป โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เริ่มเปิดให้บริการนวดแผนไทยนวดรักษาจันทร์ถึงศุกร์ 8 น.ถึง 16 น.ฝังเข็มจันทร์ถึงพุธ 8 น.ถึง 16 น.พฤหัสบดีถึงศุกร์ 8 น.ถึง 12 น.ฮีโมโอพาธีพฤหัสบดี 13 น.ถึง 16 น.คลินิกกัญชาทางการแพทย์จันทร์พุธศุกร์เวลา 8 น.ถึง 16 น.ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2563 นี้เป็นต้นไปสอบถามเพิ่มเติมโทร 045244973 ต่อ 1118 089 628 9230 ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันกันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ 70 บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ 150 บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 80 บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนกิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ถาดละ 90 บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ 30 บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ 20 บาท กระเทียมกิโลกรัมละ 110 บาท หอมแดงกิโลกรัมละ 60 บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ 25,900 บาท ขายออก 26,100 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 25,438 บาท 48 สตางค์ ขายออก 26,600 บาท ขอบคุณ www.goldtrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 17 บาท 69 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 15 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 17 บาท 18 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 17 บาท 45 สตางค์ต่อลิตร ขอบคุณที่มา oilthai.blogspot.com ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนอง20% ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 38 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 27 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:19 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:33 นาที ขอบคุณ New MG Extender กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่ง คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable TV อุบลและเพจโสภณเคเบิลทีวีค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง 45 4Z New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มค่ะ หลังจบข่าวในวันนี้นะคะ อย่าลืมติดตามชมรายการ PRADAPAZAB จะพาคุณผู้ชมไปแซบที่ไหนนั้นติดตามกันได้ที่ช่อง YouTube PRADAPAZAB สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ
ที่ละโอ้ยผักเนาะโหด พี่น้อง สั่นสะเทือนมากตอนนี้ สวัสดีทุกคน <laughs> พ้อกับปราดาพาแซบอีกแล้วในช่วงปรุงให้แซบกับปราดาน้องมนิกามายามาสาวเขาก็เฮ็ดกับข้าวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้จะมาป่นปลาเนาะผู้ที่ว่าปราดาจะมาป่นปลานี่เลย ปลาบู เนาะเราจะมาป่นปลาบูพี่น้อง แล้วก็จะมาเนี่ยมะเขือนำเพราะว่าจะเป็นอาหารอีสานที่ทุกคนอยากกินอย่างแน่นอน แล้วก็จะปรุงให้แซ่บอย่างไร ต้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกับประดานะพี่น้องเนาะมาก็ต้องให้น้ำมันเดือดจัดนะพี่น้องเนาะเราก็จะเอาปลาลง นี่คือปลาบูที่ประดาเสียขี้เรียบร้อยแล้วก็แผ่ปากมานำ เนาะเราจะได้กินแซ่บๆแล้วก็บ่มีกลิ่นคาว เราจะใส่ในหม้อเลยเพราะว่าน้ำมันเดือดแล้ว พอปลากระตายเรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวนี้นะจ๊ะ เราจะปิดฝาไว้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะให้มันเดือดคงที่แล้วก็อุณหภูมิใส่ได้ เพราะว่าปลามันจะเนื้อนุ่มนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่นะพี่น้องเนาะแต่ว่าปลาดาก็จะ มีการซุปมะเขือน้ำเนี่ยมะเขือภาษาอีสาน ก็คือปลาดากะซื้อมะเขือมานะพี่น้องเนาะจะเป็นมะเขือ นี่แบบนี้เลยเนาะนมบางไงนี่มะเขือ ซื้อมา10 บาท แต่ว่าแบ่งมาเนี่ยมะเขือ5 บาทพี่น้องก็คือมีจักหน่วย1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8หน่วยเนาะพี่น้องเนาะก็คือ5 บาทนั่นเอง ส่วนปลาปลาดาก็ซื้อมา80 บาทก็จะประมาณ20 บาทเนาะอยู่ที่นี่คือรวมแล้วเฮ็ดอาหารมื้อนี้เนาะก็25 บาทก็อิ่มทั้งบ้านเนาะกินทั้งครอบครัวนี่คือปรุงให้แซ่บตอนนี้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวประดาจะเอามะเขือลงไปนะพี่น้องเนาะมะเขือก็ประมาณ6-7หน่วย ทิ้งลงไปนะจ๊ะใส่ในหม้อเลยจ้าแบบนี้เนาะใส่ในหม้อ และที่สำคัญที่ขาดบ่ได้พี่น้องนี่คือ ตะไคร้หรือว่าภาษาอีสานเรียกว่า สิงไคเนาะเราก็ต้องใส่เพราะว่าดับกลิ่นนะดับกลิ่นคาวของปลานั่นเอง ถิ่มลงไปนี่คือ การต้มปลาป่นแล้วก็ต้มบะเขือเนียนเนาะหรือว่าซุปมะเขือ เขาก็จะต้มในหม้อเดียวกันได้ ตัวนี้เขาจะหนึ่งทานพี่น้องเพราะว่าความหอมของทานเนาะกระจาย เฮ็ดให้การปรุงอาหารของเฮานั้นมีรสชาติที่ดีเนาะ และเครื่องปรุงเนาะที่เฮาจะมาปรุงรสให้แซ่บของประดาก็มีหนึ่งอย่างคือเก่านะพี่น้องเนาะนั่นคือการใช้นี่เลยซีอิ๊วขาวตาเห็ดหอมใส่คือเก่าเนาะพอประดาก็ใส่มาหลายเมนูแล้วก็คือ ขวดเดียวจบครบในการปรุงอาหารนั่นเองเนาะ <laughs> เดี๋ยวประดาก็จะใส่เครื่องปรุงไปพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เลยใส่เครื่องปรุงไม่ต้องเยอะเนาะ หอมมากทุกคนหอมมาก มือที่ล่ะมะเขือกำลังจะสุกปลากำลังจะสุก ตอนนี้ปลากระสุกแล้วบักเขือกระสุกแล้วเราจะมาปรุงหม้อนะพี่น้องเนาะแล้วเราจะมาป่น ตัวนี้สุกแล้วนะจ๊ะ เอาไว้นี่ก่อน แล้วประดาก็ยังจะมีการลวกผักเนาะพอดีว่าประดามีผักขมเราจะลวกกินกับป่น ตัวนี้ข้างหม้อไหม้พี่น้อง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผักเนาะผักขมที่มาจากสวนปลอดสารพิษ เราก็จะมาลวกเดี๋ยวให้น้ำมันเดือดก่อนเราจะมาลวกเพราะผักขมบักหลายหนึ่งแล้วแบบนี้ถ้าลวกปุ๊บมันก็จะสุกมันก็จะยุบเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะยุบพอดีกินขั้นตอนแรกนะพี่น้องตอนนี้เราจะมาป่นแล้ว เราจะมาตักปลาออกก่อนเนาะ เขาเรียกว่าปลาบู่นะจ๊ะ ปลาบู่ทอง ตัวนี้ปลาบู่ทอง2โต เราจะมาตักปลาก่อนเพราะเราจะมาป่น เตรียมโคกพี่น้องโคกกับสากพร้อม โคกกับสากพร้อมแล้วนะจ๊ะเราก็จะมาป่น ตัวนี้กำลังห่อน ตัวนี้ก็ปลาใส่เลยจ้าปลาใส่โคกนี่คือวิถีชีวิตของประดาเด้อพี่น้อง มวลหลายมีความสุขในการทำอาหารอยู่ที่ครัวเนาะ ครัวบ้านนอกแบบนี้แหละหลายๆคนก็อยากจะสัมผัสแบบนี้ ตัวนี้มีแต่เนื้อมันนะพี่น้องเนาะก็คือระมัดระวังเรื่องของก้างปลานำเพราะว่าถ้าเราเฮ็ดแล้วมีก้างปลามันก็จะติดคอเราเนาะแต่ว่าตอนนี้ปลาดาเบิ่งแล้วก็เอาก้างออกเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาก้างออกเบิดแล้ว ตัวนี้ก็มีแต่เนื้อเนาะใส่ในโครกเนี่ยคือก้างมันจังซี่เราก็เอาออก มีผักเตรียมไว้นำเพราะว่าเราจะป่นเราก็ต้องใส่พวกผักหอมเนาะปลาดากะเตรียมผักหอมกุ้งเนาะผักหอมกุ้งตัวนี้นะจ๊ะที่ใส่ละหอมแล้วมีหอมบัวเนาะหอมบัวนำก็มีแล้วก็ ผักหัวเปหรือว่าผักหอมเปที่บ้านเฮาเอิ้นแล้วก็มีสะระแหน่ด้วยนะจ๊ะตัวนี้เป็นสะระแหน่เนาะหรือว่าผักขะแยะบ้านเฮาภาษาอีสานเอิ้นนี่คือผักจะมาใส่ป่นนำแล้วก็มาใส่เนี่ยมะเขือนำตอนนี้เฮาก็จะมาตำก่อนนะพี่น้องเนาะตำป่นก่อน ตอนนี้เฮาจะมาตำป่นก่อน นี่คือวิธีตำเนาะตำป่นเมื่อกี้พุ่น เด็ดทีค่ะพี่น้อง เสียงตำอะกินขาดแล้วเนาะเสียงตำป่น แขกสั่นสะเทือนไปในวงการ สั่นสะเทือนไปในวงการเลยจ้า แล้วก็ใส่ หอมบัวเนาะผักหอมบัวตัวนี้จ้ะ กระเด็ดลงไปบ่ต้องเอามีดตัดหรอกเอามือนี่ละตัดดีที่สุดแล้ว คนลงไปจ้าตาม และการขั้นตอนต่อไปเราจะใส่พริกลงไปพี่น้อง ตัวนี้พริกป่นไม่ต้องใส่หลายเนาะใส่นิดเดียว ใส่แค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่าปลาดากับบ่ค่อยกินเผ็ด เนาะ นี่เลยพี่น้องนะ มันก็จะตำแบบนี้เห็นบ่ นี่คือปลาในโคก แล้วก็ใส่น้ำเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น น้ำที่เราต้มเนาะกับปลาเขาเรียกว่าน้ำซุป เนาะมันจะบ่ยาก <laughs> น่ากินไหมล่ะ คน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 ลงไปเนาะ เชฟแบบชาวบ้านมากๆตัวนี้ป่นปลากับเรียบร้อยพี่น้องป่นปลาของประดาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะหาถ้วยมาใส่ เดี๋ยวใส่เบิ่งนี่คือหน้าตาของ ป่นปลาเนาะ พี่น้อง นี่คือหน้าตาของการป่นปลา เอาน้ำใส่อีกนิดนึงเนาะเขาเรียกว่า ล้างหน้าครก ตัวนี้เลย บ่ต้องใส่น้ำหลายป่นแต่ใส่น้ำหลายมันก็จะบ่แซ่บเนาะเพราะว่า น้ำมันจะ บ่ข้นเราต้องเฮ็ดป่นน้ำข้นบ่ต้องน้ำใส โอเค ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเสร็จเรียบร้อยป่นปลาจ้านี่เด้อป่นปลาพี่น้อง แล้ว ป่นลงไปจ้าตาม เหมือนที่หลับโอ้ยผักเนาะป่น พี่น้อง สั่นสะเทือนมากตอนนี้